สวัสดีครับทักทายสบายดีย่ำเช้าๆครับ เอฟ ซี พี่น้องคนส่องป่าสุขุสุขคน ทั้งไทยทั้งลาวและก็ชาวต่างประเทศละพี่น้องพอกันอีกคือเก่ากับคนส่องป่ามานี่ พอกันเช้าๆวันที่สิบหกพฤษภาคมพี่น้อง ปีหกสี่ เขาป่าหาล่าเฮ็ดคือเก่าพี่น้อง มารวมเดินทางนำกันพี่น้องมื้อนี้จักสิเป็นเฮ็ดหยังแน่ละ หลังจากฝนตกหนักแล้วก็ มาเฮ็ดคลิปให้พี่น้องเบิ่ง วันที่สิบสี่ก็หยุดไปมื้อหนึงพี่น้อง มื้อนี้ก็รวมเดินทางนำกันอีกพี่น้อง กับคนส่องป่ากับยายเกดว่าสิมานเฮ็ดหยังแหน่พอกันอีกพี่น้อง
อ้าวพี่น้อง
พอกันเช้าๆวันที่สิบหกพฤษภาคมพี่น้องกับยายเกดคนเดิม
สวัสดีค่ะ
พอเฮ็ดแล้วพี่น้องตอนนี้ เป็นเฮ็ดผึ่งอีกชนิดหนึ่ง
โอ้ เพิงแดงขี้กา
แดงขี้กากแต่แกงแซ่บแซ่บพี่น้อง
ขี้กา งามเด้อนี่
สองดอกบ่
เออ ออกออกไปเรื่อยๆเนาะ
อืม
คันจูมมันนี่โอ้สุดยอดพี่น้อง เอาเชือไว้ได้มีดมื้อนี้
มันนี้มีดบ่เริ่มเนาะ
บ่
<laughs> หารอรุ่นน้ำกันไปเรื่อยพี่น้องกับยายเกดกับคนส่องป่า เข้าป่าหาล่าเฮ็ดคือเก่าล่ะพี่น้อง หลังจากฝนตกหนัก ตกหนักวันที่สิบสองแหละก็บ่ช่วงนี้ก็บ่ตกพี่น้อง มาลุ้นน้ำกันว่าสิพอเฮ็ดหยังแหน่ เอารอมาโฮมเฮ็ดกอพี่น้องบัดนี้ยายเกดพอดอกหนึ่ง
ลงเรือเข้าเจ้าไต่เมื่อคืน
จูมหนึ่ง เขาไต่ก่อนเนาะ
เออเกียร์เป็นมุนๆอยู่
เคลียร์เป็น เคลียร์เป็นมุนๆอยู่
ออกไว้ขนาดนี้
แสดงว่าออกคักอยู่พุ่นแถวห่มแถวเงาห้อยเคลียร์ เป็นแตกๆอยู่ ออกตามห่มกอพี่น้อง อืมเฮ็ดข้าวดินพี่น้องดอกเดียว
โอ้ยกำลังเริ่มมาละ
กำลังเริ่ม ฝนตก
นะ อีกมือสองมือ
อีกบ่โดนดอกมันสิหลายเห็ด ตอนนี้เลาะ เล่มไปเรื่อยๆก่อนพี่น้องตามเห็ดบูม อ้าวดอกบานเต็มทีเลยพี่น้องเลยเห็ดกอ
อยู่ผู้เดียวเนาะ ก็เทระดอกก็มีสีเต็มตาอยู่ดอกล่ะ
อือใหญ่ครับ หาดีๆเบิ่งมันเคยออกหลายได้ผมนี่ ยายเกด มาเอาไปเห็ดเสือบางเนี่ยตาสิดายแห้งบ่ได้มาเมื่อวานนี่โอ้ยเฒ่าเบิดเลย โอ้
โอ้
พอดีเห็ด
ไม่ได้ค่ะ
ตาสิดายมีดอกจูมมาให้ดิ
มีอยู่มีอยู่ ใส่ได้เอาไปเฮ็ดเสือเนาะ
เวทเสือ
เดี๋ยวเฮ็ดเสือจะไปใส่อีกกระตาหนึ่ง
พี่น้อง
อุ้ยจะเสียดายเถอะ
บ่ได้มาเบิ่งยังวะ
อือมันของเถาเด้อมัน
<laughs> นี่ดอกหนึงเอาเอาไปเฮ็ดเสือเอามาใส่ตาพี่
อืม
พี่น้องคนสั่งไป เฮ็ดเสือ
นี่ครับหมองหนึ่งหมองหมองส้มสาเก็บ
เห็นบ่ยายเกด มันเหลือเขาเหยียบบ่
เดี๋ยวเขาก็โอ้
ก็นะ
ต้นหนาเนาะ
เออนาน
โอ้ งามตัวละ
เฮ็ดกอจูมันพี่น้อง เฮ็ดอื่นบ่ค่อยมีเนาะยายเกด
บอ โอ้ยทำไมเขาใส่เกียร์
คนเกียร์มันยังยังหลงเหลืออยู่เนาะ
<laughs> ลงเรืออยู่เฮ็ดยายเกดเลย
เออเฮ็ดไผเฮ็ดมันพี่น้อง
โอ้ยงามแห่งหลุน
เนาะต้อง สิมานเฮ็ดก้อยล่ะพี่น้องมื้อนี้เฮ็ดอื่นมันยังบ่ทันปานใดเด้อพี่น้อง เฮ็ดอื่นก็รอพุ่นละพี่น้องอุณหภูมิพ่อเหมาะพ่อควรพุ่นละมันยังสิเกิด เห็นอยู่บ่ยายเกด
เห็นเห็น
เฮ็ดกอคือเก่า
เออมอง
ดูเนาะดอกงามแฮง
อ่ามองยายเกดบ่มีไผเอาละ
ตุปุอยู่ เฮ้ย เคลียร์เพิ่งยายเกดค่อยๆเคลียร์มันเคยเกิดแถวนี่เฮ็ดก่อ
โอ้ย
อ่า
คืองามแต่รอทางเลยนี่
ออกรอทางยังวะ
โอ้ มองเคยออกเนาะ
อืมเคยออก
โอ้บัดได้มาได้
โอ้จนบานเนาะ
อืม
อาจสิพอตอนจุ่มๆ
เออตอนนี้ก็โอเคอยู่
มันมีจูมบ่ล่ะ
เดี๋ยว
หาดีๆบ่
บอกมันคนมามาเคลียร์เว้ย
<laughs> ได้เกตวัฒนัดบันไดพี่น้องเคลียร์เฮ็ด
บ่มีฉันมีเห็นแหละ
เนาะ ฮะคือสิดอกเดียวล่ะคือไปเดินทางต่อบัดเฮ็ดหยังยายเกด
เฮ็ดเพิงส้ม
พึ่งส้ม
อืมเพิ่งส้มค่ะเพิ่งส้ม เพิ่นก็ว่าแซ่บ
จูมงามเนาะ
แม่น มาอีกบ่เกินสองสามมื้อพี่น้องเอ้ยมีสิทธิ์ล้น
อ้าวพี่น้องมา พ่นเคยเก็บ มาหอดเห็นสองดอกโอ้ยอย่างงามเลยบานน่ะ
บ่ผิดหวังเลย
บ่ผิดหวัง บานแต่ยังโอเคอยู่
เออ
เฮ้ยสีสันเนาะ
ใส่ได้ใส่ได้อะ
ฝุ่นดอกหนึ่ง
มาน่าสิออกเต็มโพดสากหลากคือหมื้อนั้นเด้
อืม
เฮ้ย
อ๋อสิมันแต่เฮ็ดก่อยล่ะพี่น้องเฮ็ดอื่นยังบ่ทันเกิดยังบ่ทันขึ้น ก็อุณหภูมิใดอุณหภูมิเหมาะพุ่นล่ะคือ
เบิดบ่
สองสามมื้อไปเรื่อย ยายเกดว่าสองสามมือสองสามมือไปเรื่อยเดี๋ยวก็เกิดดอกพี่น้อง
ตัวพอได้กินข้าวแซ่บ
อืมเขาปลา ตัวเจะคล้าของเขาปลาพอกินข้าวแสบ เขาแห้งบ่
แห้งเฮ็ดเทื่อ
อืมไปหลีอยู่พุ่นนอ
มันก็ได้เบิ่งมื้อนั้น
เอาแดงน้ำหมากดอกนึงงามๆพี่น้อง
อ่าเล่มไปเรื่อยๆ
ที่พ่อได้แกงอยู่ดอก
อ่า
แต่กะสิบ่มันหลายคือช่วงมันบูมดอกพี่น้องที่พ่อได้แต่ได้แกงนี่ล่ะ เป็นแฟนจนในบ้านเนาะยายเกด
เออโอ้ยบามือเดียวได้เห็ดก่อนนี่
บ่ได้มามือเดียวเมื่อวานนี่
เออแกงได้อยู่
หลักร้อยเกิดแต่ย่ำใด อ้าวพึ่งเลือดหรือว่าพึ่งขาไล่พี่น้องดอกเดียว
โอ้ออกเทละดอกเทนออุ้ยขา
ดอกงามแม่งนอ
อุบาทอุเบียค่ะ
กำลังพอจุ่มเดียวพี่น้องมื้อนี้ พึ่งขาไล่
มองค่อยออกหลายเด้นี่
แถมเคยออกลายกัน มันเยือนเนาะ
อืม
อีกบ่โดนดอกพี่น้องกับบูม อ๋อพี่น้องสำหรับการเดินทางของคนส่องป่ากับยายเกต วันที่สิบหกพฤษภาคมปีหกสี่พี่น้อง ที่เดินทางต่อก็คือสิบ่คือดอกพี่น้องมันเฮ็ดยังบ่ทันได้เกิด มีก็มีแต่เฮ็ดกอยางเบิ่งตามโฮมเฮ็ดกอพี่น้องก็ได้ มานิดๆหน่อยๆ มันมันได้แกงนึงนี่ล่ะพี่น้อง มันคือสิเบิดหมานย่างไปก็บ่คุ้มค่าพี่น้องมันมันก็มีอยู่เฮ็ดกอแต่มันต้องย่างตามโฮมมันไกล คือจะเป็นคลิปสั้นๆฝากพี่ฝากน้องไว้ส่ำนี้ละพี่น้อง พอกันตอนเฮ็ดออกหลายๆเฮ็ดบูมๆหมดละพี่น้อง นี่ก็มันได้แกงหนึง มาพี่น้องลาพี่ลาน้องกลับบ้านก่อนบัดนี้ชื่นชอบวิดีโออย่างไรก็ซอยเด้อพี่น้องซอยกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆจากคนส่องป่า คนส่องป่าขอขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกกำลังแรงใจละพี่น้องทุกคอมเมนต์ทุกคำติชม อ่ะยายเกดกับเมื่อยแห้งแล้วพี่น้อง
บ่ไหวแล้วพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ เมื่อยแฮะ
เฮ็ดก็บ่ค่อยออกเนาะ
อืม
พอฝนตกมาดินซุ่มเต็มทีมันปัดยุดไปพี่น้องอุณหภูมิได้พุ่นละ อีก
เฮ็ดบ่ออกเมื่อยเร็วขนาด
ใจบ่เอาเลยเนาะ
อื้อหือ
อีกสองสามมื้อพุ่นละพี่น้อง คอยติดตามคนส่องป่าไปอีกพี่น้อง ช่วงเฮ็ดบูมบูมกับสิมีสารพัดเฮ็ดอยู่ ตอนนี้ฝนตกหนักมันก็ว่ายไปยุบไปรออีกบ่โดนดอกพี่น้องก็สิหลายคือเก่าละเฮ็ด อ่ะพี่น้องลาพี่ลาน้องกลับบ้านก่อนพี่น้องบ้านนี้ พอการคลิปใหม่มือใหม่พุ่นละพี่น้องติดตามคนส่องป่าไปเรื่อยว่าสิเป็นเฮ็ดหยังแน่ ช่วงไหนเฮ็ดบูมแน่ก็สิได้เห็นคนส่องป่าทำคลิปให้พี่น้องได้เบิ่งเรื่อยๆละพี่น้อง กลับบ้านก่อนพี่น้องบ้านนี้สวัสดีครับ